สวัสดีนักเรียนนะครับ พบกับคุณครูพิษณุนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองในเรื่องที่สองนะครับ ในหน่วยที่สองเรื่องที่สามนะครับก็คือแนวทางการมีส่วนร่วมในการปกป้องปกป้องคุ้มครองแล้วก็สิทธิมนุษยชน จุดประสงค์นะครับนักเรียนสามารถระบุแนวทางการมีส่วนร่วมในการปกครอง คุ้มครองสิทธิมนุษยชนได้ถูกต้องนะครับจุดประสงค์ก็คือนักเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในการปกครองปกป้องคุ้มครองผู้อื่นตามหลักสิทธิมนุษยชนนักเรียนอภิปรายคุณค่าความสำคัญ ให้ได้นะครับคำถามก่อนบทเรียนนะครับนักเรียนจะมีวิธีการอย่างไร ในการปกป้องสิทธิมนุษยชนของตัวเองและก็ผู้อื่น นักเรียนคิดว่านักเรียนจะมีวิธีการอย่างไรได้บ้างครับ ที่จะปกป้องสิทธิของเรา และผู้อื่น นักเรียนคิดว่าอะไรบ้างครับ เช่น การไม่ไปทำร้าย ร่างกายผู้อื่นใช่ไหม แล้วเขาก็จะได้ไม่ต้องมาทำร้ายเราประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับทีนี้มาดูแนวทางนะครับในการ มีส่วนร่วมนะครับปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนก็คือนักเรียนจะต้องเคารพสิทธิของตนเองก่อนแล้วค่อยไปเคารพสิทธิของผู้อื่นนะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่มีรัฐธรรมนูญเป็นแม่บทนี่ครับ กำหนดกรอบให้ทุกภาคส่วนของสังคมนั้นเป็นไงครับยึดถือแล้วก็ปฏิบัติร่วมกัน จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยนะเกิดทำให้เกิดสังคมนั้นมีความสงบสุขนะครับ โดยกรอบที่สำคัญในการดำเนินดำรงชีวิตนะครับอย่างเหมาะสมของประชาชนนั้นก็คือการยึดมั่นในสิทธิเสรีภาพแล้วก็หน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับ หากประชาชนทุกคนรู้ถึงสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้แล้วนะครับ ก็ ต่างปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนนะครับ มีนักเรียนคนไหนบ้างครับที่ อ่านรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมดเลยทุกบรรทัดมีไหม ไม่มีคงไม่มีใครไปนั่งอ่านนะครับ ฉะนั้นแล้วควรจะอ่านเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวเองนะครับคำถามหน้าต่อไปก็คือถ้าหากถ้าหากประชาชนทุกคนรู้ถึงสิทธิเสรีภาพของตนแล้วนะครับ และปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องประชาชนทุกคนจะเกิดอะไรขึ้น หมายความว่ายังไงครับเนี่ยทุกคนในประเทศไทยอ่ะ รู้ถึงสิทธิเสรีภาพของตนแล้วนะครับแล้วเขาก็ปฏิบัติได้เนี่ยอย่างถูกต้องนะประชาชนทุกคนในประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนจะเห็นรถชนกันไหม นักเรียนจะเห็นคนตีกันทะเลาะกันไหมครับ นักเรียนจะเห็นคนทำร้ายกันไหม นั่นแหละคือ ประชาชนนะครับในชาติย่อมอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขและชาติบ้านเมืองก็จะเป็นไงครับพัฒนา และแนวทางการปฏิบัติในการเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นนั้น การปฏิบัติตามสิทธิของผู้อื่นนั้นนะจะช่วยให้เกิดสิ่งที่ เป็นระเบียบนะครับให้กับสังคมนะครับ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ สังคมสงบสุขโดยมีแนวทางปฏิบัตินะดังต่อไปนี้คือ เคารพสิทธิของกันและกันนะครับ โดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพ ของผู้อื่น แสดงออกได้หลายประการนะครับ เช่น การแสดงความคิดเห็น การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ มีคนในห้องนี้มีคนใน มีนักเรียนบางคน ไม่ยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่นหมายความว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะ มีไหมครับ ต้องรับฟังก่อนนะครับถ้าฟังแล้วมันดีเราก็ควรที่จะนำมาปฏิบัติหรือปรับใช้นะครับแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรเอาความคิดเราเองนะครับพูดตรงๆ สองนะครับรู้จักการใช้สิทธิของตนเองและแนะนำให้ผู้อื่นรู้จักใช้สิทธิของตนนะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการเรียนรู้แล้วก็การทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักหลักสิทธิเสรีภาพตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนั้น นะจะเกิดการ ที่มีสิทธิเสรีภาพความเป็นมนุษย์นะ นะในสิทธิเสรีภาพในเคหสถานก็ได้ครับ ในข้อที่สี่นะครับให้นักเรียนอ่านนะ ปฏิบัติตามหน้าที่ของ ชาวไทยตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับเช่นการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งการเสียภาษีเพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศนะครับ นักเรียนอายุเท่าไหร่เอ่ย ถ้าตอนนี้ก็สิบห้าใช่ไหมครับสิบสี่ สิบห้านักเรียนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งยังครับ นักเรียนเสียภาษีหรือยัง นักเรียนเสียภาษีนะครับ ก็คือการเสียภาษีทางอ้อมก็คือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำมาพัฒนาประเทศนะครับเสียภาษีทุกทุกครั้งก็คือพัฒนาประเทศนะผลที่รับจากการปฏิบัติตนเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นนั้นผลที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติก็คือหากประชาชนมีความสมัครใจ มีความสมัครสมานรักใคร่ไม่มีความแตกแยกก็จะเกิดสิ่งใดขึ้นก็คือทำให้นั้นบ้านเมืองสงบสุขเกิด เกิดสวัสดิภาพนะครับเกิดบรรยากาศโดยรวมก็จะสดใส ไหม ขอชื่นชมคุณประยุทธ์นะครับที่ทำให้บ้านเมืองสงบสุข ไหม มั้ง ครับนะครับการดำเนินกิจกรรมใดๆสามารถดำเนินไปอย่างราบรื่นไหม นักลงทุนนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมาเยือนประเทศของเราด้วยความ มั่นใจนะครับ นักเรียนคิดว่าการท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น เอาเปรียบคนต่างชาติหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนและสังคมนั้นนะครับ ถ้านักเรียนคิดว่า ประชาชนในสังคมรู้จักสิทธิมนุษยชนของคนอื่นและตนเองแล้วนั้นจะเกิดสิ่งใดขึ้น ก็จะนำพาให้ชุมชนหรือสังคมนั้นเกิดการพัฒนาเมื่อสังคมมั่นคงแข็งแรงที่จะมีส่วนร่วมจะทำให้ประเทศชาตินั้นเข้มแข็งแล้วนะครับ เพราะชุมชนหรือสังคมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาติบ้านเมือง ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวก็คือ ถ้าครอบครัวเป็นสถาบันแรกของสังคม นักเรียนคิดว่าจริงหรือเปล่า เราเกิดมาเราก็มีครอบครัวแล้วฉะนั้นแล้วการที่มีครอบครัวเข้มแข็งและมีการอบรมสั่งสอนให้สมาชิกในครอบครัวทุกคนนั้นรู้บทบาทสิทธิมนุษยชนของตนเองเป็นอย่างดีแล้วนั้น จะทำให้เกิดการปฏิบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ที่คุ้มครองได้อย่างเคร่งครัดนะครับ และโดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของสมาชิกอื่นๆของคนในสังคมนะครับ ก็จะนำพาให้สังคมและประเทศชาตินั้นเข้มแข็งตามไปด้วยทีนี้มาดูใบงานนะครับ ใบงานนั้นนะครับให้นักเรียนแต่ละคนนะครับ สื่อความหมายเกี่ยวกับ แนวทางการมีส่วนร่วม แล้วก็การปกครองคุ้มครองนะเดี๋ยวเราจะโยนให้ใน ไลน์อีกทีหนึ่งนะครับ คำชี้แจงนะครับคือในใบงานนะ ให้นักเรียนนั้นวาดรูปนะครับพร้อมระบายสีลงในกระดาษพร้อมนำเสนอผลงานนะครับเดี๋ยวเราจะให้นำเสนอผลงานในซูมนะครับในถ่ายทอดสดนะ จบจากคลิปวิดีโอนี้ให้เวลาสิบนาทีในการทำผลงานนะครับหลังจากนั้นเราจะเจอกันในซูมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่จะ สอบถามหรือจะ ซักถามเนื้อหาเพิ่มเติมก็สามารถพบกันได้ที่ซูมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ